สวัสดีครับผมพบกับรายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาประจำวันที่ 19 เดือน 10 2564 พร้อมแล้วไปฟังกัน ซิเมโอเน่ลั่นพร้อมย้ำแค้นลิเวอร์พูล ดิเอโก้ ซิเมโอเน่ กุนซือทีมแอตเลติโกมาดริดประกาศกล้าพร้อมพาทีมซ้ำรอยเดิมให้ลิเวอร์พูล แสดงความมั่นใจเกินร้อยด้วยเจ้าตัวกล่าวไว้ว่า คุณต้องจำได้ว่าเราไม่ได้เล่นมานาน 17 วัน มันไม่เลวร้ายอะไรที่เราได้พักกันมากขึ้น อย่าลืมว่าหนสุดท้ายที่เราเล่นกับลิเวอร์พูลในถ้วยแชมเปี้ยนลีกเราชนะพวกเขา ผมจึงอยากให้แฟนๆจำมันเอาไว้สำหรับเกมนี้ คล็อปป์เปิดใจเรื่องสัญญาใหม่ซาลาห์ เจอร์เก้น คล็อปป์ ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล แสดงความเห็นเกี่ยวกับโอกาสการขยายสัญญาฉบับใหม่ของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ การเจรจายังคงคาราคาซังเพราะหาข้อสรุปไม่ได้ ซาลาห์นั้นโชว์ฟอร์มร้อนแรงซัดไปแล้ว 7 ประตูจาก 8 เกมลีก โดยแฟนบอลต่างเรียกร้องให้สโมสรรีบต่อสัญญาใหม่ ซึ่งจะหมดลงในปี 2023 นี้ ปัญหาติดอยู่เรื่องเดียวก็คือเอเย่นต์ของนักเตะต้องการเพิ่มรายได้จาก 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็น 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ยูเวนตุสไม่ได้สนใจป็อกบา ยูเวนตุสไม่มีแผนล่าตัวป็อกบา มิดฟิลด์จอมลีลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืนถิ่น เผยมีแข้งเป้าหมายใหม่อยู่แล้วหลายราย ป็อกบากำลังจะหมดสัญญาค้าแข้งในถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลนี้ และการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดยังไม่มีความคืบหน้า เชื่อกันว่าเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาพร้อมเปิดศึกแย่งชิงตัว ป็อกบา ช่วงซัมเมอร์ปีหน้า เมื่อเร็วๆนี้มีรายงานว่าเรอัลมาดริดต้องการที่จะรวมทั้งป็อกบาและเอ็มบัปเป้มาร่วมก๊วนหลังจบฤดูกาลนี้ โดยหวังว่าที่จะทำข้อตกลงล่วงหน้ากับทั้งคู่ให้ได้ช่วงเดือนมกราฤดูกาลนี้ป็อกบากดไปแล้วถึง 7 แอสซิสต์จากการลงเล่นให้ปีศาจแดงรวมทุกรายการ 10 นัด ยังไม่มีส่วนร่วมกับการทำประตูของทีมเลย ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบ หากผิดพลาดจุดไหนทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเข้ามากันเยอะๆนะครับ